สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไชยบัญดิษฐ์ฟาร์มบางแก้ว ฟาร์มที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้วเกรดประกวดในจังหวัดสงขลา และพบกับพี่แป๋วเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นคนที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่แป๋วด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปพี่แป๋วทั้ง สี่ อี พี แล้ว พี่แป๋วก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณมิตรภาพ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แป๋วในการทำคลิปให้มันดีขึ้นต่อๆไปนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีมากเลยค่ะ ก็คือวันที่ สิบหก ค่ะ อ่า วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในการเสี่ยงดวง แต่มันมีข่าวดีมากกว่านั้นค่ะ วันนี้ฟาร์มของพี่แป๋วต้อนรับสมาชิกใหม่ ก็คือน้องหมาของพี่แป๋วเนี่ยค่ะ ได้คลอดลูกนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่แป๋วจะให้ชมความน่ารักของเด็กๆตัวน้อยๆนะคะ น่ารักไหมล่ะคะ อ่า น้องหมาของพี่แป๋วนะคะ ได้คลอดลูกนะคะ ลูกเขาก็จะนะคะ ตอนนี้อายุก็จะหนึ่งวันนะคะ อ่า นะคะ ก็แข็งแรงทุกตัวเลยนะคะ แต่เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่า น้องหมาของฟาร์มพี่แป๋วทำไม คล้ายๆหมีแพนด้าเลยนะคะ ก็คือสีของเขาจะเป็นขาวดำนะคะ อ๋อ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ พี่แป๋วจะบอกให้ว่าน้องหมาบางแก้วตอนที่คลอดใหม่ๆ สีเขาก็จะเป็น สีขาวดำก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนนะคะ สีเขาก็จะเหมือนพ่อกับแม่เขาเลยค่ะนะคะ สีเขาก็จะเป็นขาวเทาที่ชัดขึ้นนะคะ ก็คือเขาจะทำการผลัดขนของเขาไปเองเลยค่ะ ตอนนี้น้องหมาก็ดูดนมแม่นะคะ นมแม่เสริมสร้างนะคะ ภูมิคุ้มกันให้น้องหมาแข็งแรงนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเขาน่ารักมากเลยค่ะ พี่แป๋วก็จะมาแนะนำเรื่องการคลอดของน้องหมานะคะ น้องหมาเวลาเขาผสมแล้วเขาจะทำการตั้งครรภ์หรือว่าอุ้มท้องอยู่ประมาณ อ่า แปด สัปดาห์หรือว่า สอง เดือนนะคะ สอง เดือนหลังจากนี้เขาก็จะคลอดนะคะ ก่อนที่เขาจะคลอดเขาก็จะมีสัญญาณเตือนก็คือน้องหมาเขาจะ อ่า เบื่ออาหารนะคะ ก็คือทานอาหารน้อยลงนะคะ ก็แสดงว่าเริ่มมีสัญญาณในการจะคลอดลูกนะคะ ของฟาร์มพี่แป๋วก็จะมีห้องคลอดต่างหากนะคะ เวลาที่เราจะให้น้องหมาคลอดลูกเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีห้องคลอด ห้องคลอดคือห้องที่มิดชิดนะคะ ห้ามให้บุคคลนะคะมา อ่า วุ่นวายนะคะ เพื่อที่เขา อ่า น้องหมาจะได้คลอดอย่างแบบสบายนะคะ เวลาคลอดนะคะ น้องหมาก็จะอ่าคลอดเองโดยธรรมชาตินะคะ น้องหมาจะออกมาพร้อมรกนะคะ แล้วก็แม่ก็ทำการกัดรก แล้วก็ตัดสายสะดือด้วยตัวเขาเองนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติของเขาค่ะ เขาก็จะกินรกนะคะอ่าเขาจะกินรกของเขาไปเองนะคะ มีความรู้สึกว่าการกินรกก็คือมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ก็คือเป็นการดูแลรักษาสุขภาพเขาไปในตัวด้วย สำหรับวันนี้พี่แป๋วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปพี่แป๋วจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แป๋วนะคะ สำหรับวันนี้พี่แป๋วขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย